สวัสดีค่ะอากาเซ่ทุกคน วันนี้หลายคนเข้าไปในทวิตเตอร์ก็คงจะได้เห็นน้อง Bambam นะคะ แชร์ลิงก์เพลงไม่เคย ซึ่งเป็นเพลงที่ร่วมกันร้องกับสมาชิกในวงทั้ง 7 คนนะคะ ที่มาแสดงคอนเสิร์ตในไทยเมื่อหลายปีก่อน เพลงไม่เคยนี้เป็นเพลงที่แทนความรู้สึก ล้านความรู้สึกแทนความคิดถึงที่ส่งต่อไปให้กับพี่ Mark ที่เดินทางกลับบ้านหรือเปล่านะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อเพลงกัน ขออนุญาตอ่านเนื้อเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญ นั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงาม นั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญ เมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงาม เมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม เงี้แอดขอตัวไปนอนร้องไห้ก่อนนะทุกคนว่าจะไม่แล้วนะคะ หลังจากที่ฟูมฟายมาหลายวันมาเจอโพสต์นี้หนักเข้าไปอีกนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ